เงินเดือนน้อยก็มีเงินล้านได้ กับ 3 เทคนิคการเงินง่ายๆ ที่ทำได้จริง คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าทำงานหนักแค่ไหน เงินเดือนก็เหมือนจะพอใช้ไปแค่วันๆ พอเงินเข้าบัญชีปุ๊บ ก็เหมือนมีบิลค่าใช้จ่ายต่างๆ มารอคิวอยู่ก่อนแล้ว ทั้งค่าห้อง ค่าเดินทาง ค่ากิน พอหันมาอีกทีก็อ้าว เงินหายไปไหนหมดแล้ว ความคิดที่ว่าจะเก็บเงินก้อนโต หรือจะเอาเงินไปลงทุนให้งอกเงย มันก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องของคนอื่นที่ไม่ใช่ของเรา มันน่าเหนื่อยใจใช่ไหมคะ ที่ต้องใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน โดยที่ไม่รู้เลยว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่เชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของการเก็บเงิน ไม่ได้วัดว่าใครมีเงินเดือนเยอะกว่ากัน แต่มันวัดกันที่ว่าใครวางแผนเป็นต่างหากค่ะ และในวิดีโอนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการเงินที่ทำได้จริง ที่จะเปลี่ยนเงินเดือนที่อาจจะดูไม่มาก ให้สามารถมีเงินเก็บและต่อยอดไปสู่การลงทุนได้อย่างเป็นระบบค่ะ เอาละค่ะ พอเราปรับมุมมองกันแล้วว่าการมีเงินเก็บไม่ใช่เรื่องของคนรายได้สูงเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เราจะมาเข้าสู่ 3 เทคนิคสำคัญ ที่จะเปลี่ยนสถานะทางการเงินของคุณไปตลอดกาล มาเริ่มกันที่รากฐานข้อแรก ซึ่งเป็นกฎเหล็กที่คนสำเร็จทางการเงินทุกคนเขาใช้กันค่ะ ประเด็นที่ 1 เปลี่ยนกฎการออมจากการเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ เป็นเก็บก่อนใช้เสมอค่ะ ลองถามตัวเองดูนะคะ ทุกครั้งที่เงินเดือนออกเราทำอะไรก่อน คนส่วนใหญ่ก็จะเริ่มไล่จ่ายบิลต่างๆ ทั้งค่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ หรือค่าบัตรเครดิต พอจ่ายเสร็จก็เอาเงินไปใช้กินใช้เที่ยว และพอถึงสิ้นเดือนก็ค่อยมาดูว่าเงินเหลือเท่าไหร่ให้เก็บ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะไม่เหลือหรือว่าเหลือน้อยมากค่ะ นี่คือสูตรสำเร็จของชีวิตแบบเดือนชนเดือนเลยนะคะ หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนเกมนี้อยู่ที่หลักการที่เรียกว่า pay yourself first หรือจ่ายให้ตัวเองก่อนค่ะ แนวคิดนี้ทรงพลังมากนะคะ เพราะมันคือการเปลี่ยนสถานะของเงินออม จากส่วนที่เหลือให้กลายเป็นบิลที่สำคัญที่สุด ที่เราต้องจ่ายทันทีที่เงินเดือนออกมา มันคือการเปลี่ยนลำดับความคิด จากเดิมที่เป็นรายได้ลบรายจ่ายเท่ากับเงินออม มาเป็นสูตรใหม่ที่ถูกต้องก็คือ รายได้ลบเงินออมเท่ากับรายจ่ายค่ะ คุณต้องมองว่าเงินออมก็คือหนี้สินแห่งอนาคต ที่คุณมีต่อตัวเองในวัยเกษียณ หรือต่อตัวเองในวันที่ต้องการทำตามความฝันค่ะ ลองเปรียบเทียบดูนะคะ การออมเงินมันก็เหมือนกับการเติมน้ำใส่ถังที่มีรูรั่ว ถังก็คือรายได้ของคุณ น้ำก็คือเงิน ส่วนรูรั่วก็คือรายจ่ายต่างๆ ถ้าคุณพยายามอุดรูรั่วก่อนแล้วค่อยเอาน้ำไปเก็บ คุณก็จะเสียน้ำไปเยอะมาก แต่ถ้าคุณเปลี่ยนวิธี โดยการตักน้ำส่วนหนึ่งไปเก็บในถังสำรองที่ไม่มีรูรั่วก่อนทันทีที่ได้น้ำมา ต่อให้ถังหลักของคุณจะรั่วแค่ไหน คุณก็จะมั่นใจได้เลยว่า คุณจะมีถังน้ำสำรองไว้ใช้ในยามจำเป็นเสมอ ดิฉันจะเล่าเรื่องราวของน้องฝน พนักงานออฟฟิศคนหนึ่งที่มีเงินเดือน 20,000 ต้นๆในกรุงเทพนะคะ เธอมาปรึกษาค่ะ บอกว่าเงินเดือนเธอไม่พอใช้ แค่ใช้ให้พอถึงสิ้นเดือนก็เก่งแล้ว ดิฉันก็เลยขอดูรายจ่ายของเธอ ก็พบว่ามีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆที่คุมไม่ได้เยอะมาก อย่างเช่น ค่ากาแฟ ค่าชานมไข่มุก ค่าช้อปปิ้งออนไลน์แก้เครียด ทุกสิ้นเดือนเงินของเธอจะเหลือติดบัญชีแค่ไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ดิฉันก็เลยให้โจทย์เธอไปง่ายๆว่า เดือนหน้าพอเงินเดือนออกปุ๊บ ให้หัก 10% หรือประมาณ 2,000 บาท โอนเข้าบัญชีฝากประจำที่ถอนยากๆทันที บังคับให้ตัวเองลืมไปเลยว่าเคยมีเงินก้อนนี้อยู่ แล้วใช้ชีวิตด้วยเงินที่เหลือคือ 18,000 บาทให้ได้ค่ะ เดือนแรกผ่านไปน้องฝนกลับมาบอกค่ะว่ามันอึดอัดมาก แต่เธอก็ทำได้นะคะ เธอรู้ตัวว่าพอเงินในบัญชีที่ใช้จ่ายได้มันลดน้อยลง เธอก็เริ่มคิดมากขึ้นก่อนที่จะซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นค่ะ จากที่เคยกินชานมทุกวัน ก็เหลือแค่อาทิตย์ละแก้ว ของที่เคยอยากได้ พอทิ้งเวลานานไปหน่อยก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ พอสิ้นเดือนเธอก็มีเงินเหลือใช้ แถมยังมีเงินเหลือ 2,000 บาทนอนอยู่ในบัญชีอีก นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอรู้สึกว่าเธอภูมิใจค่ะ ซึ่งความภูมิใจเล็กๆนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด ดังนั้นบทเรียนแรกที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ อย่ารอให้มีเงินเหลือถึงค่อยเก็บ แต่จงกันเงินเก็บออกไปก่อน แล้วบริหารชีวิตด้วยเงินที่เหลือให้ได้ นี่คือการสร้างวินัยทางการเงินที่แข็งแกร่งที่สุด และเป็นก้าวแรกสู่การมีเงินล้านค่ะ ทีนี้พอเรากันเงินออกมาได้แล้วนะคะ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเอาเงินก้อนเล็กๆนี้ไปทำอะไรต่อดี จะปล่อยให้มันนอนนิ่งเฉยๆอยู่ในบัญชีที่ดอกเบี้ยแทบจะเป็นศูนย์ ก็คงจะเป็นทางเลือกที่ไม่ค่อยฉลาดนัก ซึ่งก็จะนำเราไปสู่เคล็ดลับข้อที่2ค่ะ นั่นก็คือการปลูกต้นไม้เงิน หรือเริ่มลงทุนให้เร็วที่สุด แม้จะมีแค่หลักร้อยค่ะ หลายคนพอได้ยินคำว่าลงทุนก็มักจะนึกถึงเงินก้อนโตๆ นึกถึงความเสี่ยง นึกถึงศัพท์เทคนิคยากๆ แล้วก็ตัดสินใจเอาว่า เอาไว้รวยก่อนแล้วค่อยลงทุน ซึ่งนี่ก็คือความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุดเลยค่ะ เพราะพลังที่มหัศจรรย์ที่สุดของการลงทุน ไม่ใช่เงินนะคะ แต่มันคือเวลาค่ะ สิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยยกย่องว่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก มันทำงานเหมือนการปั้นตุ๊กตาหิมะค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะคะ เงินลงทุนก้อนแรกของคุณก็เหมือนก้อนหิมะเล็กๆในมือ พอคุณกลิ้งมันไปเรื่อยๆ หิมะก็จะเริ่มเกาะตัวหนาขึ้น แล้วพอมันใหญ่ขึ้น การเกาะตัวของหิมะในแต่ละรอบก็จะยิ่งเร็วและใหญ่ขึ้นไปอีก คนที่เริ่มปั้นก้อนหิมะก่อน แม้จะเริ่มจากก้อนเล็กๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานพอ ก้อนหิมะของเขาก็อาจจะใหญ่กว่าของคนที่เริ่มทีหลัง แต่ใช้หิมะก้อนใหญ่กว่าก็ได้ค่ะ ดังนั้นสำหรับคนเงินเดือนน้อยนะคะ การลงทุนที่เหมาะสมที่สุดก็คือ การลงทุนแบบ DCA หรือ Dollar Cost Averaging ค่ะ มันคือการตั้งโปรแกรมลงทุนเป็นรายเดือนด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันแบบอัตโนมัติ เช่น เดือนละ 1,000 บาท โดยไม่ต้องสนใจว่าตอนนั้นตลาดหุ้นจะขึ้นหรือจะลง วิธีนี้มันจะช่วยตัดอารมณ์ความกลัวและความโลภของเราออกไปค่ะ และทำให้เราได้ซื้อทรัพย์สินในราคาเฉลี่ย ซึ่งในระยะยาวแล้วพิสูจน์แล้วว่าให้ผลตอบแทนที่ดีและลดความเสี่ยงได้มาก และสินทรัพย์ที่เหมาะกับมือใหม่มากที่สุดก็คือ กองทุนรวมดัชนีหรือ Index Fund ที่ลงทุนล้อไปกับตลาดหุ้นโดยรวมค่ะ เพราะมันกระจายความเสี่ยงได้ดีและมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำมาก มีเรื่องของคุณนนท์ซึ่งเขาเป็นไรเดอร์ส่งอาหารที่รายได้ไม่แน่นอนค่ะ แต่เฉลี่ยแล้วรายเดือนหนึ่งก็จะประมาณ10,000กว่าบาท เขาอยากมีเงินเก็บแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ เขามาฟังคลิปหนึ่งของดิฉันแล้วเกิดแรงบันดาลใจ ซึ่งเขาตัดสินใจว่าจะเจียดเงินวันละ 35 บาท หรือประมาณเดือนละ 1,000 บาท เพื่อมาลงทุนแบบ DCA ในกองทุนรวมดัชนีหุ้นไทย เพื่อนๆของเขาหัวเราะแล้วก็บอกว่าพันเดียวจะไปทำอะไรได้วะ กินเหล้าแป๊บเดียวก็หมดแล้ว คุณนนท์ไม่ได้สนใจค่ะ เขาตั้งใจโอนเงินอัตโนมัติทุกวันที่ 5 ของเดือน เวลาผ่านไป 5 ปี วันหนึ่งแอปพลิเคชันแจ้งเตือนว่าเงิน 1,000 บาทต่อเดือนของเขา หรือเป็นเงินลงทุนรวมประมาณ 60,000 บาท ได้กลายเป็นเงินเกือบ 80,000 บาท ในขณะที่เพื่อนคนที่เคยหัวเราะเยาะเขา ยังไม่มีเงินเก็บเป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะ คุณนนท์บอกว่าสิ่งที่เขาได้นั้นมันมากกว่าเงินที่เพิ่มขึ้น นั่นก็คือความรู้สึกมั่นคง และความรู้สึกเชื่อมั่น ว่าแม้แต่คนหาเช้ากินค่ำอย่างเขา ก็สามารถสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองได้ค่ะ บทเรียนจากเรื่องนี้นะคะ ก็คืออย่าดูถูกพลังของเงินน้อยๆที่มาพร้อมกับวินัยและเวลาค่ะ การเริ่มลงทุนอย่างเดือนละ 500 หรือ 1,000 บาทในวันนี้ ดีกว่าการไปรอเริ่มเดือนละ 5,000 บาทในอีก 5 ปีข้างหน้าเสมอค่ะ จงเริ่มปลูกต้นไม้เงินของคุณตั้งแต่วันนี้ แม้มันจะเป็นแค่เมล็ดพันธุ์เล็กๆก็ตามนะคะ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดในใจนะคะว่า เข้าใจแล้วว่าจะต้องเก็บก่อนใช้ ต้องเอาไปลงทุน แต่ปัญหาก็คือ แค่ใช้เดือนต่อเดือนก็ยังลำบากเลย แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเก็บมาลงทุนล่ะ คำถามนี้เป็นคำถามที่สุดยอดมากเลยนะคะ และมันก็จะเป็นสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบในประเด็นสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือประเด็นที่ 3 สวมบทบาทนักสืบการเงิน ตามล่าหารูรั่วที่ซ่อนอยู่ในรายจ่ายของเราค่ะ ถ้าเปรียบเทียบการเงินของคุณเป็นสวนหลังบ้าน การหารายได้เพิ่มก็เหมือนการขุดบ่อใหม่ ซึ่งต้องใช้แรงและเวลา แต่การอุดรูรั่วในรายจ่าย มันเหมือนกับการเดินสำรวจท่อน้ำในสวนของคุณ ที่อาจจะแตกหรือรั่วซึมโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายและเห็นผลเร็วกว่ามากค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามเงินเล็กๆน้อยๆที่จ่ายออกไปในแต่ละวันโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ เราเรียกเงินพวกนี้ว่า Latte Factor หรือรายจ่ายค่ากาแฟ ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงแค่ค่ากาแฟนะคะ แต่หมายถึงรายจ่ายเล็กๆน้อยๆที่ทำเป็นประจำจนเคยชิน อย่างเช่น พวกค่าน้ำอัดลม ค่าขนม หรือค่าแอปดูหนังที่สมัครไว้แล้วไม่เคยได้ดู รวมไปถึงค่าสมัครฟิตเนสที่ไปนับครั้งได้ วิธีที่จะหารูรั่วพวกนี้ให้เจอก็คือ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างน้อยแค่ 1-2 เดือนค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำตลอดไปก็ได้นะคะ แค่ทำให้เห็นภาพรวมในแต่ละเดือนค่ะ ว่าเงินของเรามันหายไปกับอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันในมือถือเยอะแยะเลยนะคะ ที่ช่วยให้การจดบันทึกเป็นเรื่องง่ายมาก บางครั้งแค่ถ่ายรูปใบเสร็จก็บันทึกให้เลย พอครบเดือนคุณก็ลองเอาข้อมูลทั้งหมดมากางดู คุณอาจจะตกใจเลยก็ได้นะคะว่า เงินที่หายไปกับความสุขเล็กๆน้อยๆแต่บ่อยๆนั้น มันรวมกันเป็นเงินก้อนใหญ่ขนาดไหนค่ะ และเมื่อคุณเจอรอยรั่วแล้ว ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเลิกทำทุกอย่างที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ แต่ให้คุณออกแบบการใช้เงินใหม่อย่างมีสติ เช่น แทนที่จะซื้อกาแฟแก้วละ 80 บาททุกวัน ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นซื้อแค่ 2 วันต่อสัปดาห์ในวันที่เหนื่อยเป็นพิเศษ ส่วนวันที่เหลือก็ชงกาแฟจากออฟฟิศดื่ม แบบนี้คุณก็จะยังคงมีความสุขอยู่ แต่ประหยัดเงินไปได้เกินครึ่งเลยค่ะ หรือถ้าคุณพบว่าคุณจ่ายค่าสตรีมมิ่ง 3 เจ้า แต่ดูจริงๆแค่เจ้าเดียว คุณก็แค่ยกเลิกอีก 2 เจ้าที่ไม่จำเป็นออกไปค่ะ มีเคสหนึ่งของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือคุณตั้มกับคุณปลาค่ะ ทั้งคู่ทำงานโรงงาน รายได้รวมกันประมาณ 30,000 บาท พวกเขามีลูก1คนค่ะ พวกเขาบอกว่าประหยัดสุดๆแล้ว แต่ไม่เคยมีเงินเก็บเลยค่ะ ดิฉันก็เลยให้เขาลองจดทุกอย่างที่จ่ายเป็นเวลา1เดือนเต็มๆ สิ่งที่พบก็คือ พวกเขาเสียเงินไปกับค่าหวยเดือนละเกือบ 1,500 บาท และค่าเครื่องดื่มชูกำลังของคุณตั้มอีกวันละ2ขวด เป็นเงินอีกเกือบ 600 บาท รวมๆแล้วก็เกือบ 2,100 บาทต่อเดือนที่หายไปกับความหวังและความเหนื่อยล้าค่ะ ดิฉันไม่ได้บอกให้เขาเลิกซื้อหวยนะคะ แต่ลองถามว่าถ้าลดค่าหวยลงครึ่งนึง แล้วเอาเงินส่วนนั้นมาซื้อกองทุนรวม มันก็เหมือนกับการซื้อหวยอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่เป็นหวยที่ไม่เคยเสียต้นทุนเลย มันมีแต่จะโตขึ้นช้าๆ ส่วนคุณตั้มก็ลองเปลี่ยนมาดื่มน้ำเปล่าแช่เย็นแทนในบางวัน แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้ ก็ทำให้พวกเขามีเงินเหลือมาเริ่มต้นลงทุนได้เดือนละกว่า 1,000 บาท โดยที่แทบไม่รู้สึกเลยว่าคุณภาพชีวิตของพวกเขาแย่ลงเลยค่ะ ดังนั้นบทเรียนสุดท้ายที่อยากจะย้ำก็คือ เงินออมและเงินลงทุนมันไม่ได้งอกมาจากอากาศนะคะ แต่มันซ่อนอยู่ในรายจ่ายปัจจุบันของเรานั่นเองค่ะ หน้าที่ของคุณก็คือการเป็นนักสืบที่ดี ตามหามันให้เจอ แล้วโยกย้ายเงินเหล่านั้นจากสิ่งที่ไม่จำเป็น มาสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับตัวคุณเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือแผนที่การเดินทางฉบับสมบูรณ์ ที่จะพาคุณหลุดพ้นจากวงจรเดือนชนเดือนได้ค่ะ เราเริ่มต้นจากการเปลี่ยนกฎเหล็กข้อเดียวนั่นก็คือ การจ่ายให้กับตัวเองก่อน เพื่อการันตีว่าเราจะมีเงินเก็บทุกเดือน จากนั้นก็นำเงินก้อนนั้นไปปลูกต้นไม้เงิน หรือเริ่มลงทุนให้เร็วที่สุด แม้จะมีแค่หลักร้อย เพื่อให้พลังของเวลาช่วยสร้างความมั่งคั่งให้กับเรา และสุดท้ายเราก็จะสวมบทเป็นนักสืบการเงิน เพื่อตามหาเงินที่ซ่อนอยู่ในรายจ่ายของเราเอง แล้วนำมันมาต่อยอดสร้างอนาคตค่ะ อยากจะฝากข้อคิดที่สำคัญที่สุดไว้นะคะ การสร้างความมั่นคงทางการเงิน ไม่ใช่การพยายามกระโดดขึ้นไปบนยอดเขาในทันที นั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคนส่วนใหญ่เลยล่ะค่ะ แต่มันเปรียบเสมือนการที่เราเดินป่า เราแค่ต้องหาจุดเริ่มต้นของเส้นทางให้เจอ แล้วเริ่มก้าวเดินออกไปทีละก้าว ทีละก้าวอย่างสม่ำเสมอค่ะ เงิน 1,000 บาทแรกที่คุณเก็บและนำไปลงทุนได้ อาจจะดูเล็กน้อยในวันนี้ แต่ก้าวย่างเล็กๆ ที่มั่นคงในวันนี้นั่นล่ะค่ะ คือสิ่งที่สร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลในอีก 10 ปีข้างหน้า อิสรภาพทางการเงินมันไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในสลิปเงินเดือนนะคะ แต่วัดกันที่วินัยและแผนการที่คุณลงมือทำในวันนี้นี่แหละค่ะ อยากจะชวนทุกคนมาคอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะคะว่า รูรั่วทางการเงินจุดไหนที่คุณเพิ่งค้นพบ หรือการลงทุนก้าวแรกที่คุณเริ่มทำมันคืออะไรคะ มาแลกเปลี่ยนเพื่อเป็นพลังให้กันและกันได้เลยนะคะ จำไว้เสมอนะคะว่าอนาคตทางการเงินของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยจุดที่คุณยืนอยู่ตอนนี้ แต่ถูกสร้างขึ้นโดยทิศทางที่คุณกำลังจะก้าวเดินไป นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะ